โอ้ ก็สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช.วัชรพล ในวิดีโอนี้พาคุณผู้ชมมาดู KOBELCO SK260 เขายืนหลังเสือครับ ก็อยู่กับงานขุดสระน้ำหรือว่างานขุดหนองน้ำ18 ไร่นะครับ ฝุ่นกระจาย <coughs> เดี๋ยว หลบวิธีฝุ่นหน่อยครับ ลมด้วยนะครับวันนี้260โอ้ ลมน่าลม อยู่กันกับทีมงานสีเจริญ999ครับ ใส่ไปประมาณ7ตักครับ เอากี่ตักแล้วนี่ แต่ว่าทางขึ้นบ่อเนี่ยมันเริ่มน่วมครับน่าจะใส่เยอะไม่ค่อยได้ นี่แหละตรงนี้แหละ โอ้ย เอาไปได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่210ยังไม่ยืนขุดเลยครับ ยังทำขอบอ่างอยู่ครับนู่น นี่นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูว่าอ่างกว้างแค่ไหนนะครับ18 ไร่ นี่นะครับ18 ไร่นะครับนี่10 ล้อเขามีอีก3ดัมคุณผู้ชม ชมกันยาวๆเลยครับทีนี้ โอ้ยลมเสียดาย ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าเสียงลมรบกวนมากเกินไปนะครับ อากาศถือว่าดีอยู่ครับไม่ร้อนมาก 71.4 จะใส่กี่ทีเต็ม เราจะใส่ให้เต็มก็ <laughs> 12 13 ได้อยู่ครับแต่ว่าเอาให้พอให้วิ่งได้ครับ กี่ตักแล้วมั้งนี่4แล้วมั้งนี่ โอ้ยย้อนแสงครับ อะไรละ5ใส่6ครับคุณผู้ชมน่าจะนับได้6นะ พอวิ่งไว้ครับอย่างที่บอกครับ260นี่ครับตั้งลำ ถ้าตั้งลำเขาก็สวยดีครับ ตักใส่ร็อกกี้ครับ กระบะสูงซะด้วยนะคันนี้ ถ้าไม่ล้มมากก็ได้อยู่นะ ลมเปลี่ยนทิศดีจังเลย เมื่อกี้ลูกบานๆครับ มี10ล้อมาวิ่งเยอะๆอย่างนี้ก็ งานออกไวครับ เสียดาย210ไม่มายืนคู่เขา ถ้า210มายืนคู่นี่จะแจ่มเลยครับ โอ้โห จะได้ฟัดเหวี่ยงกัน เห็นว่ามี10ล้อเห็นว่ามี6ล้อมาวิ่งร่วมด้วยนะ อันนี้กระบะสูงครับ4ละแนงครับ จริงๆ10ล้อเนี่ยมันต้อง2ละแนง กระบะดินนะครับ อันนี้เป็นกึ่งกระบะข้อเกษตรแล้ว มีความมั่นคงในการยืนค่อนข้างที่จะสูงครับ260ช่วงล่างบักใหญ่เลยครับ roller 9ลูก เทียบเท่ากับ ตัวนี้หุ่นเขาก็พอๆกันกับ XCMG 265 CT ที่ผมเคยถ่ายนะครับตอนนั้นก็27ตันเหมือนกันครับ ตัวนี้ถ้าเป็นสเปคในใบโบชัวหรือว่าใบ PDF นะครับ ก็จะบอกว่าหนักอยู่ที่26ตันกับอีก700กิโลกรัมนะครับ ตอนนั้นจะเป็นไซส์บุ้งกีขนาด 1.2 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็จะเป็นใบแท็กแบบ60เซนติเมตรนะครับ60เซน แต่ถ้าเป็นสเปคบ้านเรานี่ก็คือบุ้งกี 1.4 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็เป็นใบแท็ก80เซน เขาจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ1ตันนะครับตอนนี้ผมก็ขอย้ำเหมือนเดิมว่าหนัก27ตันกับอีก700กิโลกรัมนะครับ ตามที่คน สุริยันล่ำสันวิศวกรของอาริยะนะครับที่เขาพูดเอาไว้ในคลิปนะครับ 27.7 ตันแหละครับถูกแล้ว confirm ครับขอ confirm โอ้แป๊บเดียวครับ ได้บ่ ราชาบอดิน มีหลงต้องมีล็อกทุกงานครับถ้าเป็นงาน10ล้อนี่ แล้วก็ขึ้นได้สบายๆนะใส่ไม่เยอะ อย่า อุ้ยลมคุณผู้ชมลมตีกล้อง อ่ะเดี๋ยวจัดให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งดัมแล้วกันครับ ตักใส่ ร็อกกี้สีฟ้าโอ้ยลมขึ้นแรงใช่เนาะวอลร่มหักอยู่ครับนี่ อุปสรรคในการถ่ายทำวันนี้คือลมครับ ลมกับแดดจะชอบอยู่คนละฝั่งกันนี่แหละ โอ้แมคโครสีฟ้าเจอกับดำสีฟ้า <laughs> สองตักต่อ3คิวครับโดยประมาณ ถ้า2ตักต่อ3คิวนี่4ตักนี่ก็6คิวนะครับ ถ้า6ตักนี่ก็9คิว โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOBELCO SK260LC-10 หรือว่า Mark 10นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วก็พี่ๆทีมงานสีเจริญ999อุบลครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ โอ้180พลังม้านะครับเครื่องยนต์ J05E นะครับจากฮีโน่ 5,200 ซีซีครับ 2,100 รอบต่อนาที ตั้งลำรอ10ล้อครับคุณผู้ชมมา สวย